สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ กดสปีดนรกภูริพลบุญสอนทุบสถิติซีเกม สองร้อย เมตร พุ่งระดับโลกอย่างแท้จริง ใครดูรอบชิง สองร้อย เมตรนี้ บอกเลยครับว่าหายใจแทบไม่ทัน เด็กอายุแค่ สิบเก้า ปี แต่สปีดมันไม่ใช่อาเซียนแล้ว นี่คือความเร็วระดับโลกของจริง รายการกรีฑาซีเกม สองพันยี่สิบห้า ครับ ที่ไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ประเภทวิ่ง สองร้อย เมตรชาย รอบชิงชนะเลิศ ผู้ชนะภูริพลบุญสอน เวลา ยี่สิบจุดศูนย์เจ็ด วินาที สถิติที่ถูกทำลายนะครับ ก็คือสถิติซีเกม และสถิติประเทศไทย และนี่คือเหรียญทองที่สองของเจ้าบิวนะครับ ต่อจากแชมป์ ร้อย เมตรชาย ที่ทำลายสถิติเช่นกัน จังหวะเกมนะครับ การออกตัวไม่รอใคร เร่งสปีดเต็มหลอดในช่วงทางโค้ง เข้าเส้นชัยแบบขาดลอย เสียงเชียร์กระหึ่มทั้งสนาม นี่ไม่ใช่แค่ชนะครับ แต่มันคือการประกาศตัวว่าฉันมาแล้ว เวลา ยี่สิบจุดศูนย์เจ็ด วินาทีนะครับ ไม่ใช่แค่เร็วในอาเซียนนะครับ อันดับ ยี่สิบห้า ของโลกในปี สองพันยี่สิบห้า เทียบชั้นกับโจเซฟ ฟานบูเล่ ไลบีเรีย เวดฟานนีเคิร์ก อดีตแชมป์โลกแอฟริกาใต้ และที่โคตรโหดก็คือ รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ภูริพล อันดับสองของโลก เป็นรองเพียง ซาเบีย บัตเลอร์ สหรัฐ เก่าเก่า ออสเตรเลีย ที่ทำเวลาไป ยี่สิบจุดศูนย์สอง วินาทีครับ ต่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาที คาดการณ์นะครับ ยังมีรายการผลัด สี่คูณร้อยเมตรชายรออยู่ ไทยยังมีรุ้นทองเพิ่มนะครับ ระยะยาวโอลิมปิก ชิงแชมป์โลก ลีกกรีฑา ระดับอาชีพ ถ้าพัฒนาการยังเป็นแบบนี้นะครับ เจ้าบิวภูริพลจะไม่ใช่แค่ความหวัง แต่คือตัวจริงของโลกครับ เออ นี่แหละครับของจริง เทพบิวของเรา ภูริพลบุญสอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ราชันปอดเหล็กของจริง คีรินตันติเวชกัดฟันเร่งนรก ซิวทอง ห้าพัน เมตร ซีเกม สาม สมัยติด บอกเลยครับว่าครั้งนี้ไม่ต้องลุ้นว่าใครจะชนะ แต่ลุ้นว่าคีรินจะทิ้งห่างแค่ไหน เพราะนี่คือคนที่คำว่าอึดยังอธิบายไม่พอ รายการวิ่ง ห้าพัน เมตรชาย รอบชิงเหรียญทอง สนามสุพัชลาไสยครับ ผู้ชนะก็คือคีรินตันติเวชเวลา สิบสี่จุดสี่หกจุดสามแปด นาที อันดับสองและอันดับสามนักกีฬาจากฟิลิปปินส์ นี่คือเหรียญทองที่สองของคีรินในซีเกม สองพันยี่สิบห้า ต่อจากแชมป์ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรชาย เกมนี้ไม่ใช่ทางเรียบๆครับ ต้นเกมกดดัน เพชรเร็ว กลุ่มแน่น แต่คีรินนิ่ง รอจังหวะและเร่งสปีดในช่วงท้ายแบบไม่มีถอย ภาพที่เห็นก็คือความอึด ความแกร่ง และความเชื่อมั่นจนวินาทีสุดท้าย และนี่แหละครับ มาตรฐานของนักวิ่ง ระดับท็อปอาเซียน สถิติที่ย้ำความเป็นราชันนะครับ เหรียญทองซีเกมในนามทีมชาติไทย รวม หก เหรียญทอง ห้าพัน เมตร ปี สองพันสิบเก้า หนึ่งหมื่น เมตร ปี สองพันสิบเก้า หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ปี สองพันยี่สิบสาม ห้าพัน เมตร ปี สอง พันยี่สิบสาม หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ปี สองพันยี่สิบห้า และ ห้าพัน เมตร ปี สองพันยี่สิบห้า และที่สำคัญนะครับ ห้าพัน เมตรชาย แชมป์สามสมัยติดต่อกัน ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบห้า สามสมัยติดไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือคุณภาพที่ยืนระยะได้จริงครับ คาดกันนะครับ ถ้ายังเหลืออีกหมื่นเมตรชาย ถ้าคีรินปิดงานได้ จะเป็นหมอทองสามระยะในซีเกมเดียว และตอกย้ำตำแหน่งราชันปอดเหล็กแบบไม่มีข้อโต้แย้งนะครับ และแฟนกรีฑาแหละครับ คิดว่าคีรินตันติเวชจะสามารถปิดทริปซีเกมด้วยทองสามระยะได้ไหม หรือใครจะมาหยุดราชันปอดเหล็กคนนี้ได้จริงๆ คอมเมนต์มาคุยกันครับ วอลเลย์บอลซีเกม สองพันยี่สิบห้า ทีมชาติไทย เครื่องร้อนช้า แซงชนะสิงคโปร์ไป สามต่อหนึ่ง เซต ในวันนี้ครับวันที่ สิบสาม ธันวาคม วอลเลย์บอลชายซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยนะครับ รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ทีมชาติไทยครับ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชปาร์คกีวอน กุนซือชาวเกาหลีใต้ ลงเล่นรอบแบ่งกลุ่ม นัดแรกนะครับ พบกับทีมสิงคโปร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานคร ประเทศไทย เซตแรกครับ สิงคโปร์เป็นฝ่ายทำไม่ดีกว่า เอาชนะทีมชาติไทยไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เซต เซตที่สองและสามนะครับ หนุ่มไทยทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด ชนะขาด ยี่สิบห้า สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด แซงขึ้นนำเป็น สองต่อหนึ่ง เซต เซตที่สี่ครับ แม้จะโดนนำไปก่อน แต่ไทยยังกลับมาได้ เอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ จบเกมแซงชนะไป สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า สิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ครับ เก็บ สาม คะแนน รั้งอันดับสองของกลุ่ม เอ รองจากเวียดนามที่เอาชนะลาวมา สามต่อศูนย์ เซต เรามาปิดท้ายกันที่เทควันโดไทยสุดเจ๋ง กวาด สิบ ทองครองเจ้าอาเซียน โบเหรียญเยอะไม่ใช่เพราะเป็นเจ้าภาพ ทัพเทควันโดนะครับ เก็บเพิ่ม สาม เหรียญทอง ในการแข่งขันวันสุดท้ายของเทควันโด ปิดฉากรวม สิบ เหรียญทอง ครองเจ้าเทควันโด กีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ไทยได้มาแล้ว เจ็ด เหรียญทอง จากประเภทต่อสู้ หก เหรียญ และพุ่มเซ่ หนึ่ง เหรียญ มาวันสุดท้ายของเทควันโดได้มาเพิ่มอีก สาม เหรียญทองครับ รุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมหญิงครับ รอบชิงชนะเลิศ แนทชุติการ จงกลรัตนวัฒนา รอบชิงชนะเลิศ ชนะเวียนที่ลวน จากเวียดนาม สองต่อศูนย์ ยก เจ็ดต่อหก และ แปดต่อหก รุ่น หกสิบสอง กิโลกรัมหญิง ใบเตย สศิการทองจันทร์ แชมป์เก่า สามารถป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ โดยในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ชนะเมริกา ลิวลิน ชาน จากฟิลิปปินส์ไป สองต่อศูนย์ ยก สิบสองต่อศูนย์ และ สิบสามต่อสอง รุ่น หกสิบสาม กิโลกรัมชาย บิว ธนภูมิ เฟื่องน้อย นักเทควันโดดาวรุ่งไทยวัย สิบเจ็ด ปี ที่ลงแข่งขันซีเกมครั้งแรก แต่อาศัยรูปร่างที่สูงใหญ่ เอาชนะเคนเนต แรรี่ บูเอนาบิเนส จากฟิลิปปินส์ในรอบชิงชนะเลิศ สองต่อศูนย์ ยก สิบหกต่อสี่ และ สิบสามต่อสิบเอ็ด ครับ คว้าเหรียญทองที่ สิบ ปิดท้ายให้กับเทควันโดไทยได้อย่างสุดยอด ส่วนรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิง นกพันนภา หานสุจิน แพ้ให้กับตรันทิอานตูเวน จากเวียดนาม หนึ่งต่อสอง ยก สองต่อเจ็ด สิบสามต่อสิบสาม และ สามต่อแปด ทำให้พันนภานะครับได้เหรียญเงิน สรุปผลงานเทควันโดประเภทต่อสู้ไทยในซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นะครับ ได้ เก้า เหรียญเงิน สอง เหรียญทอง และ สอง ทองแดงครับ เมื่อรวมกับประเภทท่ารำเป็น สิบ เหรียญทอง สอง เหรียญเงินกับ สอง ทองแดง ครองเจ้าเหรียญทองกีฬาเทควันโดซีเกมได้อีกสมัยตามเป้าที่วางเอาไว้ บิ๊กเอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมล ศิวิกร นายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย กล่าวว่าซีเกมครั้งนี้เทควันโดไทยได้มา สิบ เหรียญทอง เป็นการคว้าเหรียญทองรางวัลมากที่สุด เพราะก่อนหน้านี้ไทยเป็นชาติที่ได้เหรียญทองมากที่สุดในเทควันโด เจ็ด เหรียญทอง ในซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ครั้งนี้มีนักกีฬาไทยทั้งหมด สิบสี่ คน ปรากฏว่าได้เหรียญทองมาครบ สิบสาม คน พลาดเหรียญเพียงคนเดียวเท่านั้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลกล่าวอีกว่า การที่เราเป็นเจ้าภาพไม่ได้มีผลทำให้ได้เหรียญเยอะ เพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีของเทควันโดไปได้ไกลมาก การให้คะแนนเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด อุปกรณ์ที่ใช้ได้มาตรฐานระดับสากล ภูมิเซ่ที่ใช้สายตาตัดสิน เราได้แค่หนึ่งเหรียญทองเท่านั้น เห็นได้ชัดการตัดสินมีความเป็นธรรมแน่นอน แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับ เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ